ปิดฝากล่องทองนะคะ จากนั้นกระตุกริบบิ้นด้านล่างค่ะ ดึงริบบิ้นมาถือเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นในการผูกมัดปิดปากผ้านะคะ จากนั้นคุณแม่จับผ้าด้านตรงข้ามตัวเองค่ะ ตลบเข้าหาตัวเองค่ะ ด้านตรงข้ามนะคะ ถูกต้องค่ะ ตลบเข้าหาคุณพ่อช่วยจับมุมผ้าได้เลยนะคะ เป็นเคล็ดค่ะว่าเงินทองจะไม่รั่วไหลออกไปไหนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันรวบไม่ให้มีรูรั่วนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บเงินเก็บทองได้อย่างง่ายดายเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ผูกอย่างทะมัดทะแมง คุณพ่อมัดแบบจับแน่นเลยนะคะ รู้เลยใครหาใครเก็บนะคะ เรียบร้อยแล้วคุณแม่จับห่อผ้านะคะ คุณพ่อประคองหลังคุณแม่ไว้นะคะ คุณพ่อประคองหลังคุณแม่นะคะ คุณพ่อประคองหลังคุณแม่ จากนั้นคุณแม่ค่ะมองกล้องยิ้มหวานๆก่อนหนึ่งที แล้วก็แบกขึ้นบ่าและเซมาทางด้านข้างเลยค่ะ มาเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบ้านเจ้าสาวด้วยนะคะ